เป็นแคปซูลสีทองที่อัดแน่นด้วยสารสกัดของ Sunflower นั่นเองค่ะ ซ่อนเข้าไปในเนื้อเซรั่มอีกทีหนึ่งนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความแห้งกร้านในเรื่องของริ้วรอยต่างๆ หรือว่าในเรื่องของปัญหาฝ้ากระหรือว่าหน้าคล้ำต่างๆนะคะ แล้วก็บอกลาริ้วรอยแห่งวัยนะคะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของผิวหน้าต่างๆนะคะ ได้ด้วยนี่เลยค่ะกับ Miraku Advanced Glow Peptide Capsule Serum จากประเทศเกาหลีนะคะ ผลิตจากประเทศเกาหลีแล้วก็นำเข้ามาจากประเทศเกาหลี แล้วเป็นนวัตกรรมล่าสุดนะคะ ที่มาถึงประเทศไทยสดๆร้อนๆเลยทีเดียวค่ะ กับใครที่มีปัญหานะคะ ผิวหน้าต่างๆนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เซรั่มธรรมดาเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มที่เข้มข้นมากๆนะคะ และได้รับการแบบว่าผ่านการรับรองในการที่จะส่ง test ตรวจอะค่ะในเรื่องของการระคายเคืองผิวหน้าที่ประเทศเกาหลีเลยนะคะ ก็ได้รับการผ่านนะในเรื่องของพาราเบนก็ปลอดพาราเบนแล้วก็ปลอดในเรื่องของแอลกอฮอล์ด้วย แล้วที่บอกว่าเขาเหนือกว่าเซรั่มทั่วไปยังไงใช่ไหมคะของเกาหลีตัวนี้นะคะ เขาจะมีแคปซูลสีทองนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเอกสิทธิ์ของเราเจ้าเดียวเจ้าแรกของโลกเลยนะคะ ที่เป็นแคปซูลสีทองที่อัดแน่นด้วยสารสกัดของ Sunflower นั่นเองค่ะ ซ่อนเข้าไปในเนื้อเซรั่มอีกทีหนึ่งนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความแห้งกร้านในเรื่องของริ้วรอยต่างๆ หรือว่าในเรื่องของปัญหาฝ้ากระหรือว่าหน้าคล้ำต่างๆนะคะ แล้วก็หาสกินแคร์ดีๆของประเทศเกาหลีนะคะ นอกจากจะเป็นตัว Miraku Miracle Whitening Cream แล้วตัวนี้น้องใหม่ที่บอกเลยค่ะว่าเป็นนวัตกรรมที่เป็นเอกสิทธิ์ของเราคนเดียว เพราะว่าตัวนี้ค่ะ นอกจากเซรั่มที่เขาเข้มข้นแล้วนะคะ ยังมีในเรื่องของสารสกัดของ Sunflower นะคะ ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็คือกรดไลโนเลอิกนั่นเองตัวนี้โมเลกุลเล็กมากนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระหรือว่าจุดด่างดำหรือว่าตรงไหนที่ตีนกาหรือว่าตรงไหนที่เราเนี่ยกังวลเกี่ยวกับผิวหน้าเรานะ บอกเลยค่ะว่าตัวนี้เนี่ยแค่บีบนิดเดียวเท่านั้นอันนี้บีบให้ดูนะ ตัวนี้พอเซรั่มเขาออกมานะคะ เขาจะออกมาพร้อมกับแคปซูลสีทองที่อัดด้วย Sunflower ที่เขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมของเกาหลีที่เหนือกว่าเซรั่มทั่วไป เพราะว่าเขาอยากให้คนที่ใช้เนี่ยเห็นผลที่ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวค่ะ อย่างเพียวเองใช้ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้ได้เลยค่ะว่า ยี่สิบเก้า วันเนี่ยคือมันเปลี่ยนแปลงไปจริงๆกับผิวหน้าเรานะ ใครที่อยากได้ของเกาหลีนะคะ ผลิตจากประเทศเกาหลี เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจริงๆ ดียังไง และทำให้ผิวคนไทยเนี่ยดีขึ้นยังไงนะคะ อยากให้คนไทยได้ลองด้วยการเปิดตัวโปรโมชั่นลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับหรือแฟนตัวยงของสกินแคร์ของเกาหลีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Miraku Miracle Whitening Cream หรือว่าจะเป็น Miraku Advanced Glow Peptide Capsule Serum สองตัวนี้นะคะ มีโปรโมชั่นให้กับคนไทยค่ะ ลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งใครที่อยากได้ของแถมรีบคลิกลิงก์ด้านล่างด่วนเลยแล้วกันนะคะ บอกเลยค่ะว่ามีจำนวนจำกัดมากๆ รีบด่วนเลยนะ